วอลเลย์บอลสาวไทยล่าสุดเดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นแล้ว พร้อมกับตั้งเป้าคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ให้ได้เป็นครั้งแรกครับ หลังจากเสร็จสิ้นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน สอง นัดด้วยผลงานชนะ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม ล่าสุดทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเดินทางจากประเทศจีนมาถึงประเทศญี่ปุ่น โดยโค้ชอ๊อด กิติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ดึงตัวยุพาสนิทกลาง กับหัตถยาบรุงสุขเข้ามาเสริมทีม เพื่อเป็นไปตามแผนของทีมที่วางไว้ ก่อนลงทำศึกคัดเลือกโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ครับ
เตรียมตัวกันมา สี่ ปีนะครับ สมาคมก็วางแผนที่จะเตรียมนักกีฬามาตลอดนะครับ รายการอีเวนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายเราก็มาคัดเลือกกันเต็มที่นะครับ และนักกีฬาทุกคนก็มีความตั้งอกตั้งใจกันดีมาก ในการที่จะมาแข่งขันในครั้งนี้ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าด้วยความตั้งใจแล้วก็ การพัฒนาฝีมือในช่วงตลอดระยะระยะเวลา สี่ ปีเนี่ยก็จะทำให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับ
อย่างตอนนี้เรามีเวลาฝึกซ้อมกันทั้งหมดแล้วก็รวมกันประมาณสี่อาทิตย์แล้ว เราคิดว่าอย่างการลงเก็บตัวที่ซ้อมที่จีนเรามีคู่ซ้อมที่ รูปร่างใหญ่แล้วก็เร็วด้วย เราคิดว่าตอนนี้เราพัฒนาทีมขึ้นเยอะมาก แล้วก็ลดข้อผิดพลาดเรา ลงเยอะเลย แล้วเราก็คิดว่าอย่างตอนนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสตาฟโค้ชวางแผนผู้เล่นคนไหนลงแข่ง เพราะว่าตอนนี้สภาพร่างกายทุกคนฟิตเต็มร้อยทุกคนค่ะ
ในวันนี้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยฝึกซ้อมที่โตเกียวเมโทรโพลิแทนสเตเดียมหรือสนามที่ใช้แข่งขันจริงในช่วงบ่ายครับ ก่อนที่ในวันเสาร์นี้จะลงสนามนัดแรกพบโดมินิกันในเวลา สิบนาฬิกาห้านาทีตามเวลาประเทศไทย โดยรายการนี้จะคัดสี่อันดับแรกผ่านเข้าไปชิงโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิลในเดือนสิงหาคมนี้ครับ